ลูกชายยืนยันจะขุดศพแม่ของตัวเอง แต่ทันทีที่เปิดโลงออกมาทุกคนถึงกับผงะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิด และความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล กลางคืนมืดสนิท ลมพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมา เสียงหวีดหวิวดังลอดมาตามซอกหลุมฝังศพ ลูกชายยืนอยู่หน้าหลุมที่ฝังร่างแม่ มือของเขาสั่นแต่แววตาเด็ดเดี่ยว เขาพูดกับทุกคนรอบตัวว่า วันนี้เขาจะขุดโลงขึ้นมา เพราะความจริงต้องถูกเปิดเผย เสียงจอบกระทบกับดินดังตึกๆ ทุกจังหวะสะเทือนใจของผู้ที่ยืนล้อมอยู่ เหงื่อไหลอาบหน้าของลูกชาย แม้อากาศเย็นเยือก แต่เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังไม่ในเพลิงร้อน กลิ่นดินเปียกชื้นลอยคละคลุ้ง บรรยากาศรอบหลุมเต็มไปด้วยความอึดอัด ทุกคนเงียบไม่มีใครพูดสักคำ ดวงตาของพวกเขาจ้องไปที่พื้นดินที่ค่อยๆถูกเปิดออก เมื่อจอบกระทบกับฝาไม้แข็ง เสียงดังทึบๆทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรง ลูกชายหยุดหายใจชั่วขณะ มือที่จับจอบแน่นขึ้นจนเส้นเลือดปูด เขาก้าวลงไปในหลุม ใช้มือปัดดินออกจากฝาโลง เสียงเล็บขูดกับไม้ดังเสียดแทงโสตประสาท ขนแขนของทุกคนลุกชัน ลูกชายเอื้อมมือไปจับฝาโลง ความเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ปลายนิ้ว ลมหายใจของเขาสั้นถี่ หัวใจเต้นดังเหมือนกลองรัว ทุกคนยืนเบียดกันแน่น ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิดเดียว แววตาเต็มไปด้วยความกลัวผสมความอยากรู้ แล้วฝาโลงก็ถูกยกขึ้น เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด กลิ่นบางอย่างพุ่งออกมาจนหลายคนต้องเอามือปิดจมูก แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ในโลงไม่มีร่างที่ผุพัง ไม่มีเศษซากที่ควรเหลืออยู่หลังจากเวลาผ่านไป มีเพียงร่างของแม่ที่ดูเหมือนกำลังนอนหลับ ผิวหนังเรียบเนียน เสื้อผ้าที่สวมยังคงสมบูรณ์ ราวกับเพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา เสียงร้องอุทานดังขึ้นจากฝูงชน บางคนถอยหลังด้วยความตกใจ ดวงตาของลูกชายเบิกกว้าง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แม่ของเขา ทำไมถึงยังเหมือนมีชีวิตอยู่แบบนี้ ริมฝีปากของแม่ยังคงมีสีแดงเรื่อ แก้มดูมีเลือดฝาดเหมือนคนที่เพิ่งตื่นนอน ไม่มีร่องรอยของความเน่าเปื่อยแม้แต่น้อย ลูกชายยื่นมือสั่นๆเข้าไปใกล้ ปลายนิ้วของเขาแตะเบาๆที่แขนแม่ ความรู้สึกแรกคือความเย็นจัด เย็นเหมือนน้ำแข็งที่วางอยู่กลางฤดูหนาว แต่ถัดมาเพียงเสี้ยววินาที เขากลับรู้สึกได้ถึงแรงตึงเบาๆของผิวหนัง ไม่ใช่ความแข็งของศพ แต่เหมือนเป็นเนื้อของคนที่ยังมีชีวิต เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบหลุม บางคนพึมพำว่ามันคือปาฏิหาริย์ บางคนกลับพูดว่ามันเป็นคำสาป บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่ใจ ลูกชายมองใบหน้าของแม่อย่างละเอียด เปลือกตาของแม่ปิดสนิท แต่ในเงามืดนั้นเขาเหมือนเห็นเปลือกตาสั่นไหวเล็กน้อย หัวใจของเขากระตุกกูบ ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เขาก้มลงใกล้ เสียงหายใจถี่รัวของเขาดังก้องในหู และทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างเบาๆ เสียงเหมือนลมหายใจลอดออกมาจากริมฝีปากแม่ ดวงตาของเขาเบิกโพลง มือที่แตะแขนแม่กระชับแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาตะโกนเรียกแม่ด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีคำตอบ ทันใดนั้น นิ้วมือข้างหนึ่งของแม่ก็ขยับช้าๆ เล็บที่ยาวสีซีดขูดไปตามขอบโลงไม้ เสียงนั้นเสียดแทงความเงียบ จนคนรอบข้างร้องลั่นด้วยความตกใจ บางคนวิ่งหนี บางคนทรุดลงกับพื้น แต่ลูกชายยังยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาไม่กระพริบ เขาไม่อาจเชื่อในสิ่งที่เห็น แม่ของเขากำลังจะตื่นขึ้นมาในโลงศพ นิ้วมือของแม่ค่อยๆขยับ เสียงขูดฝาไม้ดังต่อเนื่อง ความเงียบที่ปกคลุมกลายเป็นเสียงโกลาหล ผู้คนหลายคนวิ่งหนีไปสุดทาง แต่บางคนยังคงยืนจ้องด้วยสายตาเบิกกว้าง ลูกชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาเอื้อมมือจับมือแม่แน่น สัมผัสนั้นทั้งเย็นและสั่นระริก เหมือนมือของคนที่กำลังจะตื่นจากฝันร้าย ริมฝีปากของแม่ขยับช้าๆ เสียงครางเบาหวิวดังลอดออกมา ราวกับคนที่กระหายน้ำมานาน ดวงตาของแม่ยังคงปิด แต่เปลือกตาสั่นถี่ขึ้นเรื่อยๆ ลูกชายก้มลงใกล้ เสียงลมหายใจของแม่ดังแผ่วเบา ลูก คำคำเดียวนี้ดังขึ้นจนทุกคนชะงัก เสียงนั้นอ่อนแรงแต่ชัดเจน ทำให้ฝูงชนที่เหลืออยู่หันกลับมามองด้วยความตะลึง แม่ที่ควรตายไปนานแล้ว กลับเรียกลูกออกมา เสียงสะท้อนก้องในใจของลูกชาย เขาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่ทันใดนั้นเอง สายลมแรงหอบพัดผ่านสุสาน กลิ่นเน่าชื้นรุนแรงลอยมากับลม กลบกลิ่นดินที่เพิ่งขุดขึ้น ผู้คนปิดจมูกบางคนถึงกับอาเจียน ลูกชายเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ เหมือนร่างกายแม่กำลังแผกลิ้นบางอย่างออกมา เขาเงยหน้ามองไปรอบๆ เห็นคนแก่ในหมู่บ้านคนหนึ่งกำลังตัวสั่น ดวงตาของชายชราจับจ้องที่โลง เขาพึมพำเสียงสั่นว่า นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์นี่คือคำสาป ทุกคนหันไปถามทันที แต่ชายชรากลับไม่พูดต่อ เพียงแต่ก้าวถอยหลังเหมือนเห็นสิ่งชั่วร้าย ลูกชายรู้สึกสับสน เขาไม่อยากเชื่อว่านี่คือสิ่งเลวร้าย เพราะสิ่งที่เขาเห็นคือแม่ที่ยังคงเรียกหาเขา แต่ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนบางสิ่งกำลังจ้องมองจากความมืดรอบๆดวงตาของแม่ค่อยๆเปิดขึ้น แสงไฟจากตะเกียงส่องสะท้อนในดวงตาที่ดำมืดลึก ไม่มีแววตาแห่งความเป็นมนุษย์ ลูกชายหายใจไม่ออกในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในความว่างเปล่า เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากคนที่ยืนใกล้สุด แม่ยกมือขึ้นช้าๆนิ้วเรียวยาวที่ซีดขาวยื่นออกมานอกโลง เล็บกดลงบนข้อมือลูกชายแน่นจนเลือดซึม เขาเจ็บปวดแต่กลับไม่อาจดึงมือออกมาได้ ฝูงชนกระจัดกระจาย เสียงร้องให้เสียงตะโกนดังปะปนกัน แต่ลูกชายยังคงถูกตรึงอยู่ตรงนั้น เขามองใบหน้าของแม่ที่ยิ้มช้าๆรอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสี่ยง ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และเขารู้ดีว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล รอยยิ้มของแม่กว้างขึ้นเรื่อยๆริมฝีปากซีดขาวเผยออก เสียงแหบพร่าดังลอดออกมา เจ้าคือคนที่ทำให้แม่ต้องนอนอยู่ที่นี่ ลูกชายตัวสั่น คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจ เขาอ้าปากจะปฏิเสธ แต่เสียงของแม่ดังก้องในหัว เหมือนสะกดวิญญาณไม่ให้ขยับ สายตาของทุกคนที่ยังไม่หนี จ้องมาที่เขาเต็มไปด้วยความสับสน บางคนเริ่มกระซิบถามกันว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมแม่ถึงพูดแบบนั้น แม่ค่อยๆลุกขึ้นนั่งในโลง เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบ ภาพนั้นทำให้ผู้คนหลายคนล้มลงกับพื้น เด็กเล็กที่ถูกพามาด้วยร้องให้เสียงหลง ความมืดในสุสานดูหนาทึบขึ้น ราวกับทุกอย่างกำลังปิดกั้นทางหนี แม่ยื่นใบหน้าเข้ามาใกล้ลูกชาย ดวงตาสีดำมืดที่ไม่มีแววมนุษย์สะท้อนเพียงเงาของเขา เธอพูดเสียงเย็นเยือก เจ้าคือคนที่ป้ายยาพิษให้แม่ เพราะเจ้าต้องการสมบัติทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว เสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบสุสาน ผู้คนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ลูกชายหน้าซีดเผือด เขาพยายามส่ายหัวปฏิเสธ แต่ความจริงในดวงตาของเขากลับไม่อาจปิดบังได้ ชายชราที่เคยเตือนเมื่อครู่ ตะโกนขึ้นด้วยเสียงสั่น ขอตาที่แท้จริงกลับมาแล้ว เธอไม่ยอมตายจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ลมหายใจของลูกชายขาดห้วง ความทรงจำที่เขาซ่อนเร้นเริ่มผุดขึ้นมาในหัว ภาพตอนที่เขาแอบเทยาพิษลงในถ้วยน้ำของแม่ เสียงแม่ไอสำลัก และแววตาสุดท้ายของแม่ที่จ้องมองเขาอย่างเจ็บปวด เขาทรุดลงคุกเข่าข้างโลง น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสะอื้นดังแข่งกับเสียงลม เขาร้องตะโกนออกมา แม่ผมผิดไปแล้ว แต่แม่กลับหัวเราะเสียงต่ำ เสียงนั้นสะท้อนก้องในสุสานราวกับมาจากทุกทิศทาง ความผิดนั้นเจ้าไม่มีวันลบได้ เลือดของเจ้าเท่านั้นที่จะชำระมันได้ แม่ยื่นมือมาบีบข้อมือลูกชายแน่นขึ้น เลือดไหลรินหยดลงบนดิน กลิ่นคาวลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นดินชื้น ทุกคนที่ยังยืนอยู่ร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว แสงจากตะเกียงสั่นไหว เงาของแม่และลูกชายทอดยาวบนพื้นหลุมฝังศพ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันหนักอึ้ง เหมือนทุกอย่างกำลังถูกตัดสินในค่ำคืนนี้ ข้อมือของลูกชายถูกบีบแน่นจนเลือดไหลไม่หยุด ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความมืดดำ แต่ในความมืดนั้นกลับแฝงประกายโกรธแค้น เสียงหัวเราะต่ำๆยังคงก้องสะท้อนรอบสุสาน เหมือนดังมาจากหลุมฝังศพนับร้อยที่อยู่รอบๆ ผู้คนที่เหลืออยู่ถอยร่นไปสุดทาง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บางคนล้มลงคุกเข่าพนมมือสวดภาวนา ทว่าคำสวดใดก็ไม่อาจดับความเย็นเยือกที่กำลังคลืบคลาน ลูกชายหอบหายใจแรง เหงื่อท่วมร่างแม้ยามค่ำคืนอันหนาวเหน็บ เขามองใบหน้าแม่อย่างไม่ละสายตา ในใจทั้งกลัวทั้งเสียใจและทั้งสับสน แม่ เขาพูดเสียงสั่น ผมไม่ได้อยากฆ่าแม่ ผมแค่ต้องการทุกอย่างที่แม่หวงไว้ เสียงของเขาสั่นเครือ คำสารภาพนั้นทำให้ผู้คนที่ยังอยู่ร้องอุทาน ทุกสายตาเต็มไปด้วยความตกตะลึงและรังเกียจ แม่ยิ้มกว้างขึ้นจนเห็นฟันขาวซีด เจ้าสารภาพแล้ว เจ้าคือฆาตกรของแม่ น้ำเสียงนั้นดังก้องเหมือนเสียงวิญญาณนับพันตะโกนพร้อมกัน ทันใดนั้น แสงตะเกียงทั้งหมดรอบสุสานก็ดับวูบ ทุกอย่างตกสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของลูกชาย กับเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังจากในโลง เมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืด ทุกคนเห็นเงาร่างของแม่ลุกขึ้นเต็มตัว ก้าวออกจากโลงช้าๆ แต่สิ่งที่ปรากฏชัดขึ้นในแสงจันทร์ กลับไม่ใช่ร่างของผู้หญิงที่ยังดูงดงาม ผิวหนังของเธอเริ่มหลุดร่อนทีละแผ่น เสียงเนื้อแห้งแตกดังป๊อๆ กลิ่นเน่าแรงแผ่ซ่านออกมา จนคนรอบๆต้องเอามือกดปากกดจมูก เสื้อผ้าที่เคยสมบูรณ์ขาดรุ่งริ่ง เผยให้เห็นซากเนื้อที่ผุพังแต่อยู่ในสภาพเคลื่อนไหวได้ ลูกชายถอยหลังแต่ถูกมือนั้นกระชากกลับมา เจ้าต้องชดใช้ เสียงของแม่คร่ำครวญก้องสถานหัวใจ ในวินาทีนั้นเอง ชายชราที่คอยยืนเฝ้ามองมาตลอด ก้าวออกมาข้างหน้า ถือผ้ายันสีแดงเก่าแก่ในมือ เขาตะโกนสุดเสียง นี่ไม่ใช่วิญญาณของแม่เจ้าอีกต่อไป นี่คือวิญญาณที่ถูกความแค้นกลืนกินจนกลายเป็นปีศาจ คำพูดนั้นทำให้ฝูงชนแตกตื่น ทุกคนหันมองลูกชายด้วยสายตาเปลี่ยนไป เขาตกใจสุดขีดหัวใจสั่นระรัว ภาพตรงหน้าทำให้เขาไม่อาจแยกได้แล้วว่า สิ่งที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเป็นแม่ที่รักหรือเป็นเพียงซากปีศาจแห่งความแค้น แม่หรือสิ่งที่เคยเป็นแม่ ยกแขนขึ้นช้าๆสายตาจ้องลูกชายไม่วางตา รอยยิ้มเยือกเย็นฉีกกว้างจนถึงข้างแก้ม หากเจ้าหนีไม่ได้ เจ้าจะต้องอยู่กับแม่ใต้ดินนี้ตลอดไป เสียงของเธอก้องสะท้อน พื้นดินรอบหลุมเริ่มสั่นสะเทือน ราวกับโลกทั้งใบกำลังจะกลืนร่างของลูกชายลงไปพร้อมโลงศพที่เปิดอยู่ พื้นดินสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆดินรอบหลุมแตกเป็นรอยร้าว เสียงกรีดร้องดังมาจากใต้ดินราวกับมีใครนับร้อยถูกฝังไว้ เสียงนั้นสั่นสะท้านไปทั่วสุสาน ลูกชายพยายามดึงแขนออกจากมือแม่ แต่แรงที่บีบกลับแน่นเหมือนเหล็กตรึง เลือดจากข้อมือไหลหยดลงไปผสมกับดิน ราวกับเป็นการเซ่นสังเวยที่ไม่มีวันถอยกลับ แม่เอาสิ่งที่เคยเป็นแม่ ยกใบหน้าขึ้นจ้องท้องฟ้ามืดสนิท ดวงตาสีดำลึกเปล่งแสงแดงวาบวาบ ปากอ้าเผยอจนผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะโหยหวนระเบิดออกมา เลือดของเจ้าคือกุญแจเปิดประตูให้แม่กลับคืนมา ฝูงชนกรีดร้อง บางคนทรุดลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวัง บางคนพยายามปีนข้ามกำแพงสุสาน แต่ลมแรงจัดกลับพัดกระแทกเหมือนมือมองไม่เห็น บังคับไม่ให้ใครหนีออกไปได้ ชายชราที่ถือผ้ายันยกมือสวดคาถาเสียงสั่น เขาตะโกนบอกทุกคน อย่ามองเธอตรงๆ เธอไม่ใช่คน เธอคือเงาที่เหลือจากบาปที่ลูกชายก่อไว้ คำพูดนั้นยิ่งทำให้ลูกชายใจสั่น ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนที่เขาแอบใส่ยาพิษในถ้วยน้ำ คืนที่เขายืนมองแม่ทรุดลงต่อหน้า และคืนที่เขาแสร้งร้องไห้ในงานศพ แต่ลึกๆในใจกลับโล่งใจที่ได้สมบัติทั้งหมด เขาทรุดลงกับพื้น ร้องไห้โฮออกมา แม่ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว แต่เสียงนั้นไม่ได้ทำให้ร่างตรงหน้าหยุดเคลื่อนไหว กลับยิ่งทำให้แม่เอาปีศาจหัวเราะเยาะเสียงดังลั่น ขอโทษไม่พอ เจ้าจะต้องตามแม่ไปยังที่ที่เจ้าโยนแม่ลงมา เธอกระชากแขนลูกชายแรงจนเขาล้มลงนอนครึ่งตัวในโลง เล็บแหลมขูดไปตามแขนเป็นรอยลึก เลือดไหลนองเข้าไปข้างใน กลิ่นคาวแรงจนทุกคนแทบสำลัก แล้วทันใดนั้นเอง พื้นโลงสั่นไหว ดินใต้หลุมแยกออก เผยให้เห็นโพรงลึกมืดมิด จากโพรงนั้นมีเงามืดมากมายพุ่งขึ้นมา รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนแขนขาคนที่ขาดวิ่น เสียงคร่ำครวญโหยหวนก้องสะท้อน ราวกับเป็นวิญญาณของผู้คนที่ถูกฝังอย่างไม่เป็นธรรม ฝูงชนตกใจจนกรีดร้องระงม ชายชราโยนผ้ายันลงไปตรงหน้า ไฟสีแดงสว่างวาบขึ้นทันที กั้นระหว่างลูกชายกับแม่ เสียงปีศาจกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ในแสงนั้น ทุกคนมองเห็นความจริงที่แท้จริงในโลง มันไม่ใช่ร่างของแม่อีกต่อไป แต่เป็นเพียงโครงกระดูกแห้งกรัง ที่ถูกความแค้นห่อหุ้มจนดูเหมือนยังมีชีวิต เสื้อผ้าที่เคยดูสมบูรณ์แท้จริงแล้วขาดรุ่งริ่ง เนื้อหนังที่เห็นกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่หลอกสายตา ลูกชายช็อกสุดขีด เขามองลงไปในโลง สิ่งที่เหลืออยู่คือกะโหลกที่กร่อน แต่ในเบ้าตาลึกโบกลับมีเปลวไฟสีแดงสว่างจ้า ที่จ้องเขาอย่างไม่ละไปไหน เสียงของแม่เอาวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ดังขึ้นครั้งสุดท้าย เจ้าจะไม่มีวันหลบหนีบาปที่เจ้าก่อจนกว่าชีวิตเจ้าจะดับสิ้น พื้นดินใต้โลงสั่นสะเทือนอีกครั้ง เงามืดหลายสายพุ่งขึ้นมาจับร่างลูกชาย ลากเขาเข้าไปในโพรงดำมืดเบื้องล่าง เสียงกรีดร้องของเขาดังก้องสะท้อน ก่อนจะหายไปในความเงียบเยือกเย็น เหลือเพียงโลงที่ว่างเปล่า และโครงกระดูกที่แตกกระจาย พร้อมเงามืดที่ซ่อนตัวกลับคืนสู่ดิน หลังจากเสียงกรีดร้องสุดท้ายของลูกชายจางหายไป สุสานกลับสู่ความเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหนาวพัดผ่านใบไม้ และกลิ่นดินเปียกที่ยังคงอบอวลอยู่รอบหลุม ฝูงชนที่ยังเหลืออยู่ยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดสักคำ ทุกคนมองไปที่โลงที่ว่างเปล่า กะโหลกที่แตกกระจายท่ามกลางเถ้าดำ เป็นหลักฐานของเหตุการณ์อันน่าสะพรึง ชายชราเก็บผ้ายันที่ไม่จนเหลือเพียงเศษเถ้า เขาหันมาพูดกับชาวบ้านเสียงหนักแน่น ความแค้นนั้นแรงกล้าเกินกว่าจะกักเก็บได้ เมื่อใครทำบาปกับผู้ให้กำเนิด สุดท้ายแล้ว บาปนั้นย่อมกลืนกินตนเอง คำพูดนั้นก้องสะท้อนในใจทุกคน ไม่มีใครโต้แย้ง ไม่มีใครอยากเอ่ยถึงสิ่งที่เห็นอีก แต่ทุกคนต่างจดจำมันชัดเจน รุ่งเช้าวันต่อมา ชาวบ้านช่วยกันปิดหลุมฝังศพ นำหินใหญ่ปิดทับและสร้างศาลเล็กๆไว้ตรงนั้น เพื่อเป็นที่สักการะและขอขมาดวงวิญญาณ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สุสานยามค่ำคืนอีกเลย เพราะหลายคนยังคงได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆลอยมากับสายลม บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงนั่งกอดเข่าอยู่บนหลุมหิน เฝ้ามองด้วยสายตาเศร้าปนโกรธแค้น เรื่องราวของแม่ในโลง กลายเป็นตำนานที่เล่าขานรุ่นต่อรุ่น เตือนให้ทุกคนรู้ว่า ความโลภและการทรยศต่อผู้มีพระคุณ ย่อมไม่มีทางหลบพ้นผลลัพธ์ได้ และในค่ำคืนที่ลมพัดแรง เสียงกระซิบคำว่า ลูก ยังคงดังแผ่วเบาให้ผู้คนได้ยิน เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความจริงไม่มีวันถูกฝังตายไปกับกาลเวลา